มีคนทักมาบอกว่าย่านลาดพร้าวมีแหล่งรวมอาหารที่เพิ่งเปิดใหม่
มี
อร่อยมาก แถมราคาดีด้วย
วันนี้
เราพามากันที่มิดเวย์พอยต์แหล่งรวมอาหารจะอยู่ชั้นสองเดินทางมาง่าย
ศูนย์ เดิน
อยู่ตรง บี ที เอส ลาดพร้าวจ้ะนี่เลยจ้ะหมูแผ่นเท่าหน้า
นี่ ต้ม
ยำชามเนี้ยเธอ ราคา สี่สิบห้า บาทรวมกากหมูถ้วยนี้ไว้ด้วย
รวม เอาดีๆ
อยู่ใจกลางลาดพร้าวแล้วราคาขนาดนี้เนี่ยนะตำใส่ปูดองมาแบบตัวใหญ่ตัวโต
ส้ม
น้ำปลาร้าของเขาว่ายังเด็ดปูปลาร้าเนี่ยมาแบบคักๆนัวๆตอนพูดไปเนี่ยน้ำลายแตกแล้วเธอปลาโฟยำเรียกว่าทีเด็ดได้ปะ
ขนาด เส้น น้ำจะมีรสชาติเต้าหู้ยี้แบบนวลๆผสมกับมะเขือเทศปั่นสดที่เขาทำเอง
นี่ตัวหมูแดงนะ ใส่กับอะไรก็อร่อยยำทะเลเพิ่มหมูแดงเราขอเพื่อนชิมหน่อย
ต้ม อันนี้
ในชามยังมีปลาหมึกยัดไส้หมูด้วยอะขาหมูเห็นเป็นอดไม่ได้
ข้าว เนื้อไปเปื่อย
หนังฉ่ำๆแบบนี้ จานใหญ่ขนาดนี้ หกสิบบาท มาที่เนี่ย พูดคำว่าอร่อยได้เปลืองมากอร่อยแทบทุกอย่างแบบจริงๆ
อร่อย
เรียกว่าร้านลับได้ไหม
ถ้าไม่มี
คนทักมาบอกเราคงไม่เจอร้านเด็ดๆแบบนี้แหล่งรวมความอร่อยแห่งใหม่ย่านลาดพร้าวผลไม้ที่จริงใจใส่ผลไม้มาแบบอัดแน่นเข้าไปแล้วสดชื่นเลย
เป็นแหล่ง ชา กิน
อันเนี้ยแนะนำอยากให้ลองสั่งเห็นที่แรกไม่คิดว่าเป็นน้ำยาป่ากับน้ำยากะทินะ
ตอน
เพราะมันแบบข้นข้น
เลยต้องจัด
มาลองอีกหนึ่งตกใจกับราคามาก
แอบ
ห้าสิบบาท ใส่ลูกชิ้นให้เยอะขนาดนี้เลยเหรอกินไปเห็นโต๊ะข้างๆสั่งยำ
นั่ง
เพื่อนฉันก็ไม่แผ่วเลยจ้ะ สั่งมาอีกหนึ่ง
ยำมาม่าทะเลพวกเธอรู้ปะจานนี้เท่าไหร่ร้อยห้าสิบบาท
ให้มาทั้งกุ้งเอ่ยปลาหมึกเอ่ยที่สำคัญปูม้าแบบฉ่ำมาก
กินข้าวเสร็จ
ไม่ต่อของหวานได้ไงก่อน
ตอนแรกก็ไม่ได้อะไรนะแต่เขามีมะพร้าวกะทิให้ด้วยเธอขนมหวานเริ่มต้นที่สามสิบบาท
ไม่อยากให้ร้านดีๆแบบเนี้ยไม่มีคนรู้จักเพราะวัตถุดิบเอ่ยรสชาติเอ่ยราคาเอ่ยแบบเนี้ยหาร้านแบบเนี้ยแทบไม่ได้แล้วอยากให้พวกเธอได้ไปลองจริงๆแบบตะโกนว่าอร่อยแถมราคาอย่างดี
ในยุค อยาก อร่อย